คำเตือน ขอบคุณทุกคนที่สนใจเข้ารับฟังและรับชมในช่องของป้าโอ๊ตนะคะป้าโอ๊ตทำช่องนี้นะคะ ไม่ได้มีเจตนาจะว่ากล่าวใครเลยนะคะ เป็นสมมุติฐานและกรณีศึกษาเอามาให้ทุกคนได้ฟังแล้วก็คิดแล้วก็เตรียมตัวในการดำรงชีวิตตัวเองหรือในการหาคู่ต่างชาตินะคะ ถ้าคุณเป็นคนที่มีความคิดเห็นต่าง และไม่ชอบใจไม่พอใจหรือฟังไม่จบฟังแล้วสรุปเองตัดสินเองหรือแม้กระทั่งตัดสินว่าโป๊ตเป็นคนที่ไม่ดีนะคะโป๊ตขอความกรุณาคุณไม่ต้องทิ้งคอมเมนต์ที่ไม่ดีเอาไว้นะคะให้คุณฟังแล้วออกไปเงียบๆหรือคลิกไม่ชอบเอาไว้ก็ได้นะคะถ้าคุณฝากคอมเมนต์เอาไว้นะคะถึงแม้คุณจะใช้คำสุภาพเป็นเชิงตำหนิต่อว่าเสียดสีนะคะก็จะส่ง report ให้กับทาง YouTube ให้หมดเลยนะคะขอบคุณค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ ป้าโอ๊ตนะคะ เหนื่อยเหนื่อย <laughs> โอ๊ตเข้าใจแล้วว่าการทำช่องโอ๊ตตกใจโอ๊ตเข้าใจแล้วว่าการทำช่องเมียฝรั่งเนี่ยนะแล้วก็คุยเนื้อหาเกี่ยวกับหาสามีฝรั่งเนี่ยนะ เหนื่อย <laughs> เหนื่อยจริงๆเหนื่อยแบบนี้เลยนะ เหนื่อยที่ เจอ คนที่เขาคิดไม่ดีอ่ะ และเป็นคนที่ เขามีวิสัยทัศน์ที่ แคบ <laughs> แคบกว่าเราแคบกว่าดิฉันคนเดียวก็ได้อ่ะเดี๋ยวจะได้ไม่ต้องไปพาดพิงถึงคนอื่นนะ พวกไม่ได้เก็บอะไรมาคิด แต่เวลาเราได้รับเข้ามาเยอะๆ ก็เซเหมือนกันนะเซเหมือนกันพวกก็จะกลับไปฟัง วิดีโอที่วดพูดเตือน คนอื่นที่เขาเคยมีปัญหามาปรึกษาพวกก็ไปฟังให้ เตือนสติตัวเองเหมือนกันนะให้ตัวเองเนี่ยรู้จักผ่อนคลายลง เหมือนกับ รถขยะนะ โดยปกติเราก็อยู่บ้านของเราเราไม่ได้ไปเข้าใกล้รถขยะ แล้ววันหนึ่งเนี่ยรถขยะหรือรถดูดซ่วมก็ได้อะขับผ่านบ้านเราอะ แล้วก็ส่งกลิ่นกลิ่นมันก็ลอยมาเตะจมูกเราเราก็เหม็นเหมือนกันนะนี่ก็เป็นเหมือนกับที่บดเปรียบเทียบว่า คอมเมนต์ที่ไม่ดีเข้ามาเนี่ย บดก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรนะบดส่ง report หมดเลย แต่ก็ทำให้เซได้เหมือนกัน จุดประสงค์ที่บดเปิดทำช่องนี้ขึ้นมาตอนนี้นะมีคนสนใจเยอะมากเลย แล้วบดก็ตัดสินใจใช้หัวข้อว่าเมียฝรั่งสามีฝรั่งหาสามีหาแฟน เพราะว่า เป็น สิ่งที่ทุกคนสนใจเป็น marketing ไง marketing <laughs> เวลาเราตั้งชื่อเราก็ต้องการให้คนเขาสนใจเข้ามาดูในวิดีโอเราไง สิ่งที่โบทพูดเนี่ยโบทจะเน้นในเรื่องของการแนะนำ เตือนเหมือนเพื่อน คุยกันช่วยกันคิดอย่างเงี้ยนะ คอมเมนต์ที่บอกว่า ผู้หญิงไทยทำไมชอบแต่จะ หา หรืออะไรก็ว่าไปนะมีเลสในทางตำหนิต่อว่านะ ไม่ใช่ผู้หญิงไทยทุกคนหรอกคุณ จุดนี้เนี่ย คุณต้องพิจารณา ความคิดตัวเองด้วยว่าทำไมคุณถึงคิด ว่าคนอื่นแบบเหมารวมแต่โป๊ก็ไม่ได้บอกว่าผู้หญิงไทยใน กลุ่มที่เขาสนใจ ที่จะมีสามีต่างชาติสามีฝรั่งเนี่ย เขาจะคิด ไปในทางไม่ดีไม่มีก็มีเพราะอย่างที่เราเคยได้ยินได้เห็นจากสื่อนะโป๊ก็เคยเห็นเขาก็มีแนวสอน ที่เป็นแบบที่โป๊ไม่เห็นด้วยแต่โป๊ก็ไม่ได้ไปยุ่งอะไรเขาหรอกในส่วนของโป๊เนี่ยโป๊ก็จะ พูดในความคิด ในแนวคิดของโป๊อะ เป็นแนวทางให้ผู้หญิงไทยได้คิด แล้วก็เตือนคุณใช้ความคิดและสมองของโบ๊ทเนี่ยนะ พูดถึงในสิ่งที่และคิดว่า เป็นไปได้มากที่สุดโบ๊ทไม่ได้มาพูดให้ใครฝันเฟื่องเพ้อฝันลมๆแรงๆไม่เลยนะจ๊ะแล้วประสบการณ์ที่เล่าไปเนี่ยก็ไม่ได้เป็นการเอาตัวเองมาประจานหรือเสียชื่อเสียงมันผ่านมาเป็น10 ปีแล้วซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็เป็นตัวอย่างให้กับทุกคนนะวันนี้ที่มาฟังไงจะได้คิดเยอะเพราะตอนนั้นโป๊ดไม่ได้คิดเยอะเหมือนทุกวันนี้ไงโป๊ดถึงได้เจอเหตุการณ์ที่ไม่ดีแล้วมาเล่าให้คุณฟังไม่ได้เอามาเล่าให้คุณมาด่าโป๊ดนะ คุณที่ด่าโป๊ดเนี่ย <laughs> โป๊ด report YouTube หมดเลยนะคุณคนที่ ไม่ได้เห็นด้วยมีอคติตั้งแต่คุณเห็นหัวข้อเลยเนี่ย คุณก็ต้องพิจารณาตัวเองก่อนไหม ปอนไม่ได้รู้สึกดีเลยนะที่มาทำวิดีโอแล้วก็พูด แบบนี้เพราะมันเป็นการตำหนิผู้อื่นแต่ถ้าผู้อื่นไม่มา ตำหนิติติงป้าโอ๊ตก่อนป้าโอ๊ตก็จะอยู่ของป้าโอ๊ตสวยๆเหมือนเดิมนะคะคุณ ส่วนของคนที่หาสามีฝรั่งนะคะ เราติดต่อกับ ผู้ชายเราก็ใช้ความคิดให้ดีๆ เอาความต้องการของตัวเองเป็นใหญ่ไว้ก่อนนะใครจะว่าเราเห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้ก็ไม่เป็นไร ใครที่บอกว่า ผู้หญิงอ่ะที่เลือกผู้ชายต่างชาติเนี่ยไม่ได้เลือกเพราะความรักหรอกอยากสะดวกสบายอยากอยู่สบายมีความสุขยอมรับค่ะโบยอมรับเลยนะคะคุณยอมรับไปเลยค่ะ ใครที่เขาไม่อยากมีความสุขไม่อยากสะดวกสบายก็ปล่อยเขาไปให้เขาไปตามให้เขาไปตามทางของเขาค่ะ แต่เมื่อเราเลือกที่จะมีความสุขสะดวกสบายนะคะ โอ้ยพึ่งมาอีกแล้วโบกลัว เราก็ แลกกันไง เราก็ต้องเลือกคนที่เขาให้ความสุขสะดวกสบายเราได้และ เราก็ดูแลเขาเหมือนกันแลกกันเราไม่ได้มาอยู่สวยๆนิ่งๆเฉยๆเพราะว่าเราเอาตัวโบ๊ทอย่างเนี้ย ไม่ได้ได้สามีที่เป็นมหาเศรษฐีนะคะ ถ้าโบ๊ทได้สามีที่เป็นมหาเศรษฐีเนี่ยนะ โบ๊ทก็คงจะสะดวกสบายเลิศหรู มากกว่านี้คงจะมี วิดีโอให้คุณดูแบบว่าใช้เงินซื้อข้าวของแพงๆสวยๆดีๆมากกว่านะเหมือนกับยกตัวอย่างนะคะคุณมูน่านามสกุลอะไรโบ๊ทจำไม่ได้โบ๊ทชอบเขานะชอบมากๆด้วยอ่ะเขาอ่ะ วันๆเขาก็ทำตัวสวยๆนี่โบ๊ทฟังมาจากที่เขาสัมภาษณ์ทางรายการทีวีนะ เขามีการใช้ชีวิตแบบสวยๆเลิศหรูถ้าคนที่ไม่ได้รู้ว่าเบื้องหลังเขาทำอะไรโป๊ก็ไม่ดูเบื้องหลังเขาทำอะไรแต่โป๊ไม่เคยไปตัดสินเขานะโป๊ก็แค่พูดในสิ่งที่โป๊มองเห็นเขาก็บอกว่าเขาอะวันๆก็แต่งตัวสวยๆหรูๆแล้วก็ต้องทำตัวให้ดูดีเชิดหน้าชูตาสามีแล้วก็สู้รบกับสะใภ้อื่นๆเขามีการแข่งขันกันไงในครอบครัวเขาอะแต่ในเบื้องหลังชีวิตเขาลึกๆเนี่ย เราไม่รู้หรอกว่าเขาทำอะไรเขาอาจจะมีช่วงเวลาที่ไม่ดี มีหมดแหละคนทุกคนน่ะ ไม่ดี หรือเขาอาจจะมีช่วงเวลาที่ไม่ได้มีความสุขเขาไม่จำเป็นต้องเอามาทำให้ใครดูก็ได้แต่คนที่เอามาให้คุณดูก็ดีไงแต่ก็ยังมีไม่วายคนที่ ไปคอมเมนต์ตำหนิว่าเขาหรือใดๆอ่ะโป๊ดก็ไม่สนใจหรอกแต่ถ้ามาถึงช่องโป๊ดแล้วเนี่ยโป๊ด report หมดเลยนะคุณ <laughs> โป๊ดไม่ได้เปิดช่องมาเพื่อให้ใครมาว่าและเสียดสีและด่า <laughs> ยังดีที่คุณใช้คำสุภาพนะโป๊ดอะตั้งใจที่จะแนะนำตักเตือนเป็นที่ปรึกษาพูดคุยกันกับผู้หญิงที่ต้องการจะมีสามีเป็นชาวต่างชาตินะคะเราจะได้ช่วยๆกันคิดไม่ถูกหลอกไม่เจอสแกมเมอร์ หลายๆคนก็รับมือได้ดีแต่หลายๆคนเขาก็รับมือไม่ได้ดีหลายๆคนพูดคุยกันมาเป็นเวลาช้านานทำไมไม่มีความคืบหน้าเลยพอมาฟังวิดีโอโป๊ดเงี้ย ก็ทำให้ได้คิดเปลี่ยนวิธีในการคุยโป๊ดไม่ได้สนับสนุนหรือสอนให้ใครไปหลอกใครหรือให้ ไป ประพฤติตัวที่ไม่ดีดูไม่ดี หรือเสียหายเกียรติยศของความเป็นผู้หญิงใดๆไม่ใช่เลยนะคุณ สิ่งที่โบ๊ทคุยคุณก็ได้ยิน ถ้าคุณไปฟังนะ ถ้าคุณไม่มา judge ป้าโบ๊ทนะ judge <laughs> พูดภาษาไทยฟังไม่ค่อยรู้เรื่องขอพูดภาษาอังกฤษแล้วกันนะ <laughs> มาตัดสินซะก่อนแค่วิดีโอป้าโบ๊ทแค่1วิดีโอเท่านั้นนะ หรือ2วิดีโอที่คุณดู คุณไปดูวิดีโออื่นๆด้วยสิ แล้วคุณคิดตามด้วยนะ แล้วคุณจะเข้าใจ หรือคุณคิดตามคุณก็ไม่เข้าใจอีก ตรงนี้ก็เป็นปัญหาของคุณแล้วนะ ไม่ใช่ปัญหาโบ๊ทนะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ วันนี้นี่ก็มาพูดคุยกัน เท่านี้ ส่วนใครที่ยังรับชม ยังรับฟังติดตามโบ๊ทอยู่ ขอบคุณมากๆเลยโบ๊ทก็จะพูดคุยในแนวของโบ๊ทเรื่องหาสามีฝรั่ง เรื่องแนวเมียฝรั่ง หรือมีข้อมูลอะไรดีๆ ที่โบ๊ทคิดว่าเป็นประโยชน์อะจะเอามาพูดให้ฟังอีกนะคะ คนเราก็ต้องมีการเรียนรู้ใช่ปะโบ๊ทรู้กลุ่มที่เข้ามาดูโบ๊ทเนี่ย ก็คือกลุ่มที่โบ๊ทตั้งใจจะคุยกับพวกคุณนั่นแหละ ก็คือคุณที่ไม่ได้มีโอกาสได้ไปเห็นอื่นๆที่นอกเหนือจากสิ่งที่คุณเห็นนะไม่ได้พูดเจาะจงใครนะ แต่อันนี้คือเป็นจุดประสงค์ว่าโบ๊ททำเพื่อโบ๊ทอยากจะให้คุณได้รู้จักได้เห็นได้ฟัง และโดยเฉพาะคนที่กำลังจะเดินทางหรือกำลังจะไปผจญกับสิ่งที่โบ๊ทพูดถึงไง คุณจะได้มีข้อมูลในการวางแผน ในการคิดว่าฉันจะทำอะไรแบบไหนยังไงต่อไปไงนะขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ มีคำถามอะไรเกี่ยวกับสามีฝรั่งหรืออยากจะพูดคุยอยากจะหาแต่จะทำยังไงดีอย่างเงี้ยจะเริ่มเว็บที่ไหนดี อันนี้ไม่รู้นะเพราะไม่รู้ว่าจะต้องไปเข้าเว็บแอปไหนบ้าง แต่ถ้าเกิดคุณคุยกันแล้วเนี่ย แล้วคุณสื่อสารกันไม่ค่อยเข้าใจ ไม่ค่อยมั่นใจ อันนี้มาถามปรึกษากันได้นะคะ จะบอกให้ แล้วภาษาอังกฤษถ้าพูดคุยกันแล้วไม่แน่ใจอีกก็มาถามปรึกษาได้จะบอกให้คลิกเข้าไปในไลน์กลุ่มเลยค่ะ ตอนนี้ก็มีเพื่อนสมาชิกเข้าไปในกลุ่มอยู่นิดหน่อยนะคะ ก็ไม่ได้คุยอะไรกันมาก เพราะว่าในกลุ่มไม่ได้เปิดไว้เพื่อทำกิจกรรมอะไร เปิดเอาไว้สำหรับใครที่อยากจะพูดคุยสอบถามสดๆถามมาเลยค่ะ ตอบได้ยินดีนะคะ แต่ถ้าคุณเข้ามาแล้วคุณเข้ามาด่านะคะโป๊ตก็ต้องขอ <laughs> เอาคุณออกเพราะโป๊ตรับไม่ไหวจริงๆนะคะโป๊ตไม่ใช่คนที่แข็งแกร่งขนาดนั้นนะคะ โอเค <laughs> ขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ